สวัสดีค่ะ มาพบกับดาอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาพูดคุยกันนะคะ ดาไม่ได้ลงไปทำสวนค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวนะคะ ก็เลยว่า ดามีความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆ ดาอยากเอามาแชร์เพื่อนๆนะคะ เผื่อใครที่กำลังจะตัดสินใจจะคบหาดูใจกับผู้ชายอเมริกัน เราก็จะได้รู้ตรงนี้เอาไว้นะคะ ว่าดูยังไงว่าผู้ชายคนนี้รวยไม่รวยนะคะดาก็จะเอาประสบการณ์ของดานะคะที่ผ่านมานะคะ เอามากับความรู้เล็กๆน้อยๆที่ดามาอยู่ที่นี่ สองสาม ปีนะคะ ดาอาจจะไม่ได้รู้มากมายนะคะ แต่ดาคิดว่าถ้าใครรู้ตรงนี้สักเล็กน้อยนะคะ ก็จะทำให้เรารู้แล้วก็เตรียมตัวเตรียมใจ ที่จะแต่งงานกับคนนั้นแล้วก็ย้ายมาอยู่อเมริกา ว่าเราจะต้องมีแผนที่จะทำยังไงกับ ครอบครัวเราที่เมืองไทย และก็ครอบครัวของเราที่ในอเมริกานะคะ ก็คือข้อแรกนะคะ ก็คือเราต้องรู้เรื่องรายได้นะคะ รายได้เนี่ย อย่างดาเนี่ยตอนแรกๆที่ดาคบกับแฟนเนี่ย แฟนดาเนี่ยเขาก็บอกดานะคะว่าเขามีรายได้เท่าไหร่ แต่ตัวดาเองนะไม่รู้เลยค่ะว่ารายได้ที่เขาได้มาเนี่ย รายได้เท่านี้ก็คือจะเป็นคนที่อยู่ในฐานะแบบไหนจนรวยปานกลางเนี้ยดาไม่รู้เลย แล้วก็ตอนนี้นะคะก็คือดาอยากให้ทุกคนเนี่ยถ้าเราเนี่ยเรารู้รายได้ของแฟนเราเนี่ยดาจะมาบอกให้นะคะว่าดูยังไงว่ารายได้เท่านี้รวยหรือจนนะคะ ดาก็จะมีเดี๋ยวดาจะทำวิดีโอของการเข้าไปดูนะคะว่ารายได้เฉลี่ยของคนในอเมริกานะคะ ในรัฐนั้นๆน่ะควรจะเป็นเท่าไหร่นะคะ ให้เรารู้แค่ว่ารายได้ของแฟนเรา ต่อปีเนี่ยมีเท่าไหร่ แล้วก็เอามาเปรียบเทียบกับรายได้ค่าเฉลี่ยของคนในรัฐนั้นๆนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า แฟนของเราเนี่ยอยู่ในฐานะแบบไหน เข้าไปใน Google นะคะ แล้วก็ให้ search คำว่า ยู เอส Median Income สองพันยี่สิบสาม All State นะคะ อันนี้ของดาเนี่ยที่มันโชว์ขึ้นเลยเนี่ย เพราะว่าดาเนี่ยดาทำการหาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มันก็จะโชว์ขึ้นมา แล้วก็มันก็จะมีรายละเอียดเนี่ยเยอะนะคะ แต่ดาเลือกเอาคำว่า average income นะคะ เพราะในนี้มันจะระบุถึงปี สองพันยี่สิบสาม พอเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าอันเนี้ยมันจะเป็นเหมือนรายได้เฉลี่ยของเหมือน ของทั้งประเทศเลยนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นรายได้เฉลี่ยของคนอเมริกานะคะ อันที่สองก็คือรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนของคนทั้งประเทศนะคะ อันที่สามก็คือรายได้เฉลี่ยของคนโสดนะคะ ของคนทั้งประเทศนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะรู้ในแต่ละรัฐนะคะ ก็คือให้เรามาเลือกชื่อรัฐนะคะ อย่างยกตัวอย่างนะคะ อย่างดาเนี่ยอยู่รัฐไอโอวานะคะ อันแรกนะคะก็คือ รายได้ของคนในรัฐไอโอวานะคะ คำนวณจากคนทั้งประเทศนะคะ ส่วนบรรทัดที่สองนะคะก็คือเป็นรายได้เฉลี่ยต่อครัวเรือนนะคะ อันนี้ก็จะคำนวณ เฉพาะของรัฐไอโอวานะคะ อันที่สามนะคะ อันนี้นะคะที่เขียนว่า personal income นะคะ อันนี้ค่ะที่ดาอยากให้ทุกคนดูนะคะ ก็คือรายได้เฉลี่ยต่อหัวนะคะ ก็คือเหมือนกับอันนี้ก็คือเขาคำนวณจากคนโสดที่ว่าไม่ได้หารายได้สองคนนะคะ แต่ถ้าเราต้องการที่จะดูรัฐอื่นๆนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ มันอาจจะมีเว็บไซต์อื่นๆอีกนะคะ ที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะคะ ก็คือการเลือก search ก็ประมาณนี้ละค่ะ ดาก็จะมาบอกรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆนะคะ เผื่อว่าเอาไปพิจารณา เพราะว่าการที่เรารู้แค่ว่ารายได้ของแฟนเราเนี่ยน้อยหรือมาก หรือหรือเท่าเลยเนี่ย ก็ยังไม่รู้ว่าการใช้ชีวิตแบบไหน แต่เอาประสบการณ์ของตัวเองนะคะ มาเป็น ก็คืออย่าบอกว่าเป็นบรรทัดฐาน ก็คือเอาประสบการณ์ของตัวเองเนี่ยมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะคะ ว่าประมาณไหน คนที่มีรายได้เนี่ย น้อยกว่าค่าเฉลี่ยเนี่ย บอกไว้เลยนะคะ ว่าเหมือนกับคนที่แบบหาเช้ากินค่ำเลยค่ะ ก็คืออาจจะมีเงินเก็บบ้างเล็กๆน้อยๆ แต่ก็ต้องประหยัดมากๆอะค่ะ เราอาจจะไม่สามารถ ขอเงินแฟนหรือว่า เอาเงินของเราเองที่ว่าเรากำลังจะมีรายได้ต่อไปเนี่ย ส่งกลับบ้านได้แบบสะดวกใจ เพราะว่า ถ้าถ้า เพราะว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้มากพอที่แบบเหมือนจะส่งกลับบ้านประมาณนั้นค่ะ แล้วก็แต่ถ้าใครเนี่ยแฟนของเราเนี่ยมีรายได้เนี่ย เท่ากับค่าเฉลี่ยเลยนะคะ ก็การใช้ชีวิตก็ก็ก็ดีขึ้นหน่อยนึงนะคะ ดาคิดว่าดีขึ้นหน่อยนะคะ ก็คือเราสามารถ เก็บเงินหรือว่าเจียดเงินจากรายได้ของครอบครัวเราเนี่ยส่งทางบ้านได้ คือดาหมายถึงส่งเมืองไทยได้ อาจจะไม่ได้เยอะมาก อาจจะแบบประมาณ ห้าหกพัน อะไรประมาณนี้ค่ะ ได้ แต่การกลับบ้านเนี่ย ดาคิดว่าคงกลับไม่ได้ทุกปี ถ้าสมมติว่า เพราะว่าค่าตั๋วเครื่องบินเนี่ยมันแพงนะคะ แต่ถ้าใครมีรายได้มากกว่า ค่าเฉลี่ยเนี่ย แค่ประมาณสักเท่าครึ่งก็ได้ค่ะ สมมุติว่าค่าเฉลี่ยเนี่ยอยู่ประมาณพัน อ่า อยู่ประมาณ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ เท่าครึ่งมันก็จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ อย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็คือเราก็ ก็จะดีขึ้นหน่อย ก็คือ อาจจะ อะไรนะเขาเรียกว่าเงินเงินใช้คล่องมือหน่อยอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ไม่ได้ว่าใช้ได้ฟุ่มเฟือยอาจจะมีเงินเอาไว้เก็บบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วก็อาจจะแบ่งให้ทางบ้านทางครอบครัวทางประเทศไทยแบบไม่รู้สึกแบบกระอักกระอ่วนว่าตัวเองจะต้องใช้ชีวิตลำบากมากอยู่ในในอเมริกานะคะแต่ถ้าให้ดีเลยนะคะสำหรับดานะคะดาคิดว่าควรมีสักสองเท่าค่ะมันจะได้แบบเราอยากกลับเมืองไทยทุกปีก็จะได้กลับได้อะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้คือดายกตัวอย่างจากประสบการณ์ของดาเองนะคะที่ดาคิดว่าถ้ารายได้ประมาณนี้ดาคิดว่ามันจะมีความคล่องตัวแบบไหนที่จะใช้จ่ายเงินนะคะ ข้อที่สองนะคะก็คือคุณต้องรู้ภาระหนี้สินของเขาด้วยนะคะถ้าคุณรู้ภาระหนี้สินของเขาแล้วเนี่ยถึงเขาจะมีรายได้ที่เยอะกว่าแต่ถ้าภาระหนี้สินของเขาเยอะเนี่ยมันก็ก็เท่ากับว่าเหมือนคนที่มีรายได้น้อยอยู่ดีนั่นแหละค่ะส่วนมากผู้ชายอเมริกันเนี่ยที่แต่งงานกับผู้หญิงไทยเนี่ยเขาก็จะผ่านการแต่งงานมาแล้วผ่านการหย่าร้างมาแล้วที่นี่นะคะส่วนมากเขาก็จะต้องส่งเสียหมายถึงเอาเงินส่งเสียนะคะส่งเสียบุตรนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยส่งเสียภรรยาด้วยนะคะขึ้นอยู่กับว่าตอนที่หย่ากันเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะคะข้อสามนะคะก็คือเรื่องให้รู้ว่าเขาทำงานหรือเปล่าก็คือไม่ใช่ว่าเขาทำงานแบบดีหรือยังไงนะคะแต่ถ้าเขาทำงานนะคะคนที่ทำงานที่เนี่ยดาถือว่าถ้าใครทำงานแล้วก็มีรายได้เนี่ยยิ่งทำงานนานคือบางคนเนี่ยทำงานอยู่กับบริษัทนานเนี่ยค่าเงินที่ได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นนะคะมันก็แม้แต่กับคนที่ทำงานแบบถ้าบ้านเราเหมือนลูกจ้างรายวันนะแต่ที่นี่มันจะเป็นรูปอ่าเป็นการจ้างเป็นรายชั่วโมงใช่ไหมคะส่วนมากเขาก็จะจ้างเป็นรายชั่วโมงถ้าเราเนี่ยทำอยู่แบบนานกับบริษัทนั้นๆนะคะค่าจ้างของเราเนี่ยก็จะเพิ่มสูงขึ้นเพราะเขาจะปรับปรับทุกปีและอีกอย่างหนึ่งนะคะส่วนมากบริษัทที่เนี่ยเขาจะมีกองทุนที่เรียกว่า โฟร์โอวันเค ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับเมืองไทยนะคะก็คล้ายๆกับกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็คือเราสามารถเราเอาเงินคือให้เขาหักเงินจากบัญชีรายได้จากรายได้ของเรานะคะเข้าไปไว้ในกองทุนแล้วก็ทางบริษัทก็จะมีเงิน มาสมทบให้เราด้วยอย่างเงี้ยค่ะ แต่ดาจะไม่บอกล้วงลึกนะคะว่าบริษัทจะให้เรายังไงเราจะต้องจ่ายยังไงแต่ให้คิดไปคร่าวๆเหมือนเหมือนกับกองทุนเงินสำรองเลี้ยงชีพบ้านเรานั่นแหละค่ะประมาณนั้น ใครยิ่งอยู่นานยิ่งทำงานนานก็เท่ากับว่าพวกเขาก็จะมีเงินตรงนี้ค่ะไว้สำหรับเกษียณเนี่ย เยอะตรงนี้ค่ะเหมือนกับว่าเป็น ถ้าใครมีตรงนี้ก็เหมือนกับเราสบายใจครึ่งหนึ่งแล้วว่าเอ่อผู้ชายคนนี้ก็เป็นคนที่ มีเงินสำรองไว้สำหรับ ตอนเกษียณหรือว่าตอนที่เราอายุมากๆแล้วนะคะเนี่ยค่ะสามข้อนี้ค่ะถ้าเรารู้แล้วนะคะเราก็จะรู้ได้เลยนะคะว่าผู้ชายคนนั้นรวยหรือไม่รวยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชมคลิปของดา สวัสดีค่ะ